แรงงานไทย สิบห้า ชีวิตกำลังจะเดินทางออกมาจากเกตแล้วเพื่อที่จะขึ้นรถไปที่สถาบันบำราศนราดูรไปติดตามการรายงานสดจากน้องอ้อภัยจิตพานนท์ได้เลยครับเตรียมตัวออกเดินทางมาแล้วนะฮะ
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เรียกได้ว่าเมื่อสักครู่นี้เองทางเจ้าหน้าที่มีการส่งสัญญาณมาทางผู้สื่อข่าวแล้วนะคะว่ากลุ่มแรงงานทั้งสิบห้าคนค่ะขั้นตอนทั้งหมดด้านในการตรวจสุขภาพเบื้องต้นรวมถึงตรวจสัมภาระแล้วก็ผ่านด่านตมเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็อยู่ระหว่างการจะเดินทางออกมาผ่านช่องทางด้านหลังของดิฉันนี่แหละค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูภาพบรรยากาศสดๆเลยนะคะเดี๋ยวทั้งหมดเนี่ยจะเดินออกมาผ่านทางช่องทางนี้นะคะคุณผู้ชม โดยเบื้องต้นค่ะทางเจ้าหน้าที่นะคะเมื่อสักครู่นี้ได้มีการบอกกับทางทีมข่าวนะคะว่าทางแรงงานเนี่ยได้มีการตรวจสัมภาระด้านในแล้วก็มีการส่งแพทย์เข้าไปประเมินอาการผู้บาดเจ็บเบื้องต้นอย่างที่เราบอกไปตอนแรกนะคะว่ามีผู้บาดเจ็บเนี่ยมาด้วยนะคะในสิบห้าคนเนี่ยมีบาดเจ็บอยู่สี่คนก็มีการส่งแพทย์เข้าไปประเมินอาการเบื้องต้นด้านในก่อนนะคะว่าจำเป็นไหมที่จะต้องส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนนะคะหรือว่าสามารถที่จะเดินทางออกมาได้ปกติก่อนนะคะซึ่งตอนนี้ค่ะด้านในเนี่ยอยู่ระหว่างการเดินออกมาค่ะคุณผู้ชมคะ ส่วนบรรยากาศตอนนี้นะคะที่บริเวณโดยรอบเองญาติก็ เฝ้ารอกันอย่างใจจดใจจ่อเลยค่ะคุณผู้ชมคะ ต้องบอกว่าทั้งสิบห้าคนถือว่าเป็นแรงงานไทยชุดแรกนะคะที่เดินทางกลับมาในวันนี้นะคะคุณผู้ชม ซึ่งเจ้าหน้าที่เองนอกจากทางญาตินะคะมีการเตรียมพร้อมในเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยานะคะแรงงานไทยที่เดินทางกลับมาในชุดแรกวันนี้ด้วยนะคะสิบห้าคนค่ะคุณผู้ชมคะ ตอนนี้เป็นภาพบรรยากาศสดๆนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวอีกสักครู่ค่ะทางแรงงานไทยเนี่ยน่าจะเดินออกมา เดินทางออกมาผ่านทางช่องทางนี้แหละค่ะแล้วก็มีการเจ้าหน้าที่เนี่ยมีการจัดจุดเอาไว้ให้ญาติเนี่ยค่ะรอพบปะกับแรงงานทั้งสิบห้าคนที่เดินทางกลับมานะคะคุณผู้ชมหลังจากนั้นก็จะมีการแถลงข่าวเบื้องต้นนะคะเกี่ยวกับสถานการณ์นะคะแล้วก็การเดินทางกลับมาในครั้งนี้นะคะคุณผู้ชมหลังจากนั้นทั้งสิบห้าคนจะถูกส่งตัวไปตรวจสุขภาพอย่างละเอียดแล้วก็ส่งไปยัง สถาบันบำราศนราดูรนะคะในเรื่องของการตรวจสอบสุขภาพร่างกายแล้วก็จิตใจต่างๆมีการประเมินสภาวะจิตใจด้วยนะคะ สำหรับแรงงานไทยนะคะนอกจากสิบห้าคนชุดนี้ค่ะคุณผู้ชมก็มีรายงานนะคะว่าจะ มีการเดินทางกลับเข้ามาอีกครั้งนะคะโดยเจ้าหน้าที่ได้มีการส่งเครื่องบินนะคะไปรับแรงงานไทยกลับมาอีกครั้งในวันที่สิบหกตุลาคมนั่นเองนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวอีกสักครู่ค่ะน่าจะเดินออกเดินทางออกมานะคะคุณผู้ชมแต่ว่าตอนนี้นะคะเรากลับไปยังสถานีก่อนถ้าเกิดว่ามีการเดินทางออกมาเนี่ยเราจะรีบรายงานเข้าไปให้ทราบทันทีค่ะคุณผู้ชมคะ
ตอนนี้ที่บริเวณเกตทางออกของอาคารผู้โดยสารสนามบินสุวรรณภูมิ สิบห้า แรงงานไทยเดินทางออกมาแล้วนะฮะลองไปดูบรรยากาศสดๆกับการรายงานของน้องอ้อภัยจิตพานนท์ครับ
คุณผู้ชมคะตอนนี้ค่ะแรงงานไทยทั้ง สิบห้า คนนะคะเดินออกมาจากเกตแล้วนะคะโดยที่เดินที่นำหน้ามาเลยก็คือผู้บาดเจ็บนะคะจำเป็นต้องใช้วีลแชร์นะคะในการที่ เคลื่อนย้ายออกมานะคะแล้วก็มีทางหน่วยงานต่างๆนะคะแล้วก็ด้านหลังคุณผู้ชมอีกท่านหนึ่งค่ะเป็นยังไงบ้าง ก็มีวีลแชร์ออกมาสองคนนะคะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะ แล้วก็ด้านหลังค่ะตอนนี้ที่เหลือค่ะที่สามารถเดินเองได้ ก็หิ้วกระเป๋าเดินกันตามมาเนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะ ตอนนี้ทางผู้สื่อข่าวเองก็พยายามจะสอบถามกับทางแรงงานไทยที่เดินทางกลับมานะคะ
อยากมีอะไรจะพูดถึงกับคนไทยบ้างไหมครับวันนี้เขารอพวกพี่เดินทางกลับสู่ประเทศไทยเนี่ยครับ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะก็แรงงานก็ทั้ง สิบห้า คนนะคะก็มีอยู่ท่านหนึ่งนะคะที่บอกกับผู้สื่อข่าวเมื่อสักครู่นี้นะคะคุณผู้ชมว่าดีใจค่ะที่วันนี้ได้เดินทางกลับมาที่ประเทศไทยแล้วนะคะหลังจากที่จะต้องเอ่อเผชิญกับเหตุการณ์สงครามระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสนะคะแล้วก็เรียกเรียกได้ว่าเป็นกลุ่มที่หนีตายกลับมาเลยนะคะคุณผู้ชมคะซึ่งอย่างที่เราเห็นไปนะคะว่าใน สิบห้า คนมี แรงงานไทยที่บาดเจ็บจนต้องใช้วีลแชร์นะคะในการ เคลื่อนย้ายออกมานะคะมีสองท่านด้วยกันนะคะ ซึ่งเบื้องต้นก่อนหน้านี้ค่ะด้านในอย่างที่เราได้รายงานไปตอนแรกนะคะว่ามีการส่งแพทย์เนี่ยเข้าไปประเมินสภาพจิตใจรวมถึงสภาพร่างกายแต่ละคนนะคะว่ามีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนนะคะคุณผู้ชมแต่ละคนก็มีการ ลากกระเป๋ากันมาคนละหนึ่งใบนะคะเป็นใบใหญ่ๆมากันนะคะตอนนี้ก็วางกระเป๋าแล้วก็เดี๋ยวเตรียมที่จะไปตรงจุดแถลงข่าวนั่นเองนะคะตรงนั้นเองมีทั้งญาติแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่อยู่ตรงนั้นนะคะคุณผู้ชม ซึ่งเดี๋ยวสักครู่จะมีการแถลงข่าวค่ะคุณผู้ชมตรงด้านหน้าตรงนั้นนะคะก็มีทั้งแรงงานไทยนะคะรวมถึงเจ้าหน้าที่หน่วยงานต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศสดๆในการแถลงข่าวตอนนี้ไปพร้อมๆกันนะคะคุณผู้ชม
เยือน ประเทศ อิสราเอลเนี่ยได้กลับมายังประเทศไทยด้วยความปลอดภัยนะครับ ท่านนายกรัฐมนตรี ก็ได้แสดงความเป็นห่วงนะครับอย่างยิ่งแล้วก็ได้มอบหมายให้กับผมนะครับท่านรัฐมนตรีกลาโหม ท่านรัฐมนตรีแรงงานแล้วก็ท่านรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขนะครับ มาต้อนรับ ผู้ที่ได้เดินทางกลับมา ในวันนี้รวมทั้งหมด สิบห้าคนบวกกับยี่สิบคนนะครับก็เราก็รู้สึกยินดีนะครับที่ที่ ทั้งสิบทั้งทั้งหมด สามสิบห้า คนนี้ได้กลับมาอย่างประเทศไทยอย่างปลอดภัย เอ่อเวลานี้เนี่ยรัฐบาลไทยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับในการที่จะ พยายาม ให้พี่น้องประชาชนที่ยังคงเหลืออยู่ใน ในอิสราเอลนะครับแล้วก็ที่ได้ได้ลงทะเบียนแสดงความจำนงที่อยากจะกลับประเทศไทยเนี่ย ได้กลับมาสู่ประเทศไทยโดยเร็วที่สุดนะครับ ท่านก็คงทราบอยู่ว่าการเดินทางภายใน อิสราเอลเวลานี้เนี่ยก็ไม่ก็ลำบากมากนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยเนี่ยก็ได้ทำงานกันอย่างแข็งขันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยแล้วนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่ในส่วนของ ทางรัฐบาลไทยเนี่ยก็ได้ประสานงาน กับหลายประเทศนะครับเพื่อที่จะ ช่วยให้พี่น้องประชาชนชาวไทยเนี่ยที่อยู่ในประเทศอิสราเอลเนี่ยได้รับความปลอดภัยแล้วก็ได้กลับบ้านเร็วที่สุดขณะนี้เนี่ยได้รับแจ้งว่ามีคนลงทะเบียนแล้วประมาณเกือบ หกพัน คนนะครับ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ก็เป็นหน้าที่ของพวกเราเนี่ยจะต้องเร่งดำเนินการในการที่จะนำพี่น้องประชาชนกลับประเทศไทย ให้เร็วที่สุดแล้วก็ให้ปลอดภัยที่สุดด้วยนะครับ มันมีความยากลำบากอยู่บ้างนะครับในการที่จะ เดินทางภายใน ประเทศอิสราเอลนะครับเพราะว่าคนไทยก็กระจัดกระจายอยู่ในหลายพื้นที่แต่เมื่อกี้นี้เนี่ยได้ได้รับทราบจากแรงงานท่านหนึ่งแล้วว่า เวลานี้เนี่ยสถานการณ์ภายในนะครับภายในเมืองหลวงเองแล้วก็ในอิสราเอลเนี่ย ทางเจ้าหน้าที่ของอิสราเอลสามารถจะควบคุมสถานการณ์การควบคุมสถานการณ์นี่ไม่ไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างจะสงบนะครับแต่ในมุมของพี่น้องประชาชนเนี่ยก็จะได้รับความปลอดภัยแล้วก็ได้รับการดูแลคุ้มครองดีขึ้นด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นประเด็นที่สำคัญนะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ย ทางในส่วนของรัฐบาลเองเนี่ยเวลานี้เนี่ยก็กำลังเร่งเร่งดำเนินการที่จะนำพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะแรงงานไทยเนี่ยกลับสู่ประเทศไทยโดยเร็วที่สุดเราได้มีการประสานงานกับ ทางการบินพาณิชย์นะครับหลายสายนะครับซึ่งทุกสายในของประเทศไทยเนี่ยก็ให้ความร่วมมืออย่างดียิ่งนะครับคิดว่า ถ้าเราถ้าทางเราติดต่อทาง อิสราเอลได้แล้วก็ประเทศข้างเคียงได้เนี่ยเราก็พร้อมที่จะนำคนไทยกลับมาเพิ่มขึ้นอีกจำนวนมากนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยกองทัพอากาศก็ได้ให้ความร่วมมืออย่างดียิ่งนะครับเวลานี้กำลังคิดอยู่ว่าจะทำยังไงที่จะ นำคนไทยกลับมาให้ได้จำนวนเพิ่มขึ้นแล้วก็อย่างรวดเร็วเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับก็มีความคิดว่าอาจจะต้องนำคนไทยเนี่ยออกมายังประเทศข้างเคียงเพื่อให้ได้รับความปลอดภัยก่อนที่จะนำกลับมาสู่ประเทศไทยนะครับ ถ้าพี่น้อง สื่อมวลชนมีคำถามอะไรก็หรือจะถามทาง ทางผู้เดินทางกลับมานี่ก็ก็เชิญเลยนะครับยินดีครับ
ค่ะ ขออนุญาตแปลสักนิดนึงนะคะสำหรับสื่อมวลชนต่างประเทศนะคะ The Deputy Prime Minister and Foreign Minister just now Sends his greetings to everyone, to the media, Thai and foreign media alike. He said that the Prime Minister has instructed himself and the other ministers, which includes the Minister of Labor, the Minister of Defense, and the Deputy Minister of Public Health, to welcome the group of Thai nationals, the first group who have returned safely to the country. There are also another number, there's also another number of Thais on the plane, uh, including twenty plus, so that makes altogether forty-one Thai nationals that have safely returned to the country. It is with great pleasure that he does so, and he reminds us that we are not complacent in regard to, with regard to the remaining nationals that are still in Israel. The situation is difficult and there are many challenges. The Thai officers that are on the ground in Israel are working around the clock to make it possible for the rest of the Thai nationals to return home. We are also in contact with commercial flights, and the Royal Thai Air Force is doing its utmost to ensure the highest number of Thai nationals are able to come home in the shortest amount of time. We are also looking into other routes and speaking to neighboring countries to ensure that this entire operation is successful. If anyone has questions to pose to the Thai nationals, you may do so at this time. Thank you.
สำหรับสำหรับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยทางกระทรวงสาธารณสุขก็รับจะไปดูแลให้อย่างดีที่สุดนะครับแล้วก็เข้าใจว่ามีมีท่านที่ถูกกระสุนยิงมานะครับก็
ที่ข่าวที่ข่าว
มีมีบางส่วนได้ออกไปแล้วนะครับบางส่วนก็ยังอยู่ที่นี่ท่านมีอะไรจะจะจะเรียนหน่อยไหมครับเชิญ
ครับกับเรียนท่านสื่อมวลชนนะครับทุกท่านนะครับ ผู้ที่ไป ทำงานต่างประเทศที่ ที่อิสราเอลนั้นนะครับ ทางรัฐบาลเราเราถือว่าเป็นผู้ที่ไปทำงานสร้างคุณประโยชน์ให้กับบ้านเมืองเพราะนั้นรัฐบาลโดยท่านนายกรัฐมนตรีได้กำชับนะครับให้กระทรวงสาธารณสุขดูแลนะครับ ให้การดูแลทั้งทางด้านสุขภาพจิตทางด้านร่างกายนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าผู้ใดได้เจ็บป่วยนะครับเราก็ได้เตรียมทั้งโรงพยาบาลที่อยู่ในเครือของกระทรวงสาธารณสุขนะครับและโรงพยาบาลบำราศนราดูรนะครับที่ดูแล ผู้ป่วยได้เป็นอย่างดีนะครับก็รับเป็นคนไข้ของโรงพยาบาลของกระทรวงนะครับเรา ตั้งใจนะครับมีความมั่นใจว่าจะดูแลผู้ที่กลับมาทั้งทางด้านสุขภาพจิตก็ดีนะครับทางด้านความเจ็บไข้ได้ป่วยหรือได้รับอุบัติเหตุมาก็ดีอย่างเต็มที่เสมือนหนึ่งเป็นบุคคลที่บุคคลพิเศษนะครับเพราะนั้นก็เรียน ผู้ที่กลับมาจาก อิสราเอลทุกท่านนะครับว่าสบายใจได้ในขณะเดียวกันทางรัฐบาลโดยพระท่านนายกรัฐมนตรีก็มีความตั้งใจนะครับที่จะส่งเครื่องบินนะครับ ทั้งเช่าเหมาลำก็ดีทั้งเครื่องบินของกองทัพอากาศนะครับและเครื่องบินของการบินไทยนะครับให้ระดมกันไปนะครับเท่าที่น่านฟ้าของประเทศอิสราเอลจะเปิดนะครับเพื่อรับ ผู้ที่มีความประสงค์จะกลับบ้านนะครับแล้วก็ครอบครัวก็เป็นห่วงทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยกลับมาอย่างเร็วที่สุดนะครับก็ เรียนสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ